สวัสดีครับ นี่คือการ test ถ่ายวิดีโอ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ โดยกล้องเกียร์ สามหกศูนย์ นะครับ ตอนนี้ผมกำลังรอจังหวะที่รถไฟฟ้ามานะครับ อ่า มาแล้ว ตอนนี้รถไฟฟ้าเราอยู่ข้างหน้าครับโค้งนิดนึง อาจจะดูเสียวนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมยื่นออกไปตรงนอกคอนโดชั้น ยี่สิบสี่ ฝั่งซ้ายนะครับ จะเห็นตึกที่สูงสุดในประเทศไทยก็คือตึกมหานครตึกใหม่นะครับผมไม่แน่ใจว่าตึกเขาเดิมหรือเปล่าตอนนี้มือผมสั่นเล็กน้อยเนื่องจากลมข้างนอกแรงมากๆ แล้วก็มีลมผ่าน ขออนุญาตผ่อนแรงโดยการถอยออกมาสักนิดนึงนะครับ สังเกตความแรงของลมนะครับ ตรงที่พวงตัวห้อยด้านล่างนะครับ มีลมค่อนข้างแรง ตอนนี้รถไฟวิ่งไปแล้วครับ อ่า สวยงามครับ ไปแล้ว รถไฟสวยไปแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ความจริงอยากให้ดูวิวตอนที่รถไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมา ไม่แน่ใจจะมีอีกคันหรือเปล่าเนื่องจากตรงนี้เป็นจุดรอยต่อระหว่างสถานีรถไฟฟ้าสุรศักดิ์กับสถานีตากสินนะครับ ก็จะมีรถไฟวิ่งสวนไปสวนมา เนื่องจากว่าจะเป็นรางเดียวนะครับ ไม่ต้องรอรถไฟสลับกัน โอเค คาดว่าน่าจะอีกนานกว่ารถไฟจะมา งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพักวิดีโอสองนาทีแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ